Oh yeah. Huh. What's your number? Come on. Let me tell you. 멋진 타이를 메고 까만 수트를 걸치고 나
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะแหมแต่งหน้าแบบฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งกันมาเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะมาแต่งหน้าเอาใจติ่งเกาหลีนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะมาแต่งหน้าสไตล์เกาหลีกัน ซึ่งวันนี้จะออกไปทางแบบโทนชมพูนะคะ ซึ่งเป็นลุคที่แบบแต่งง่ายๆนะคะ ใครๆก็สามารถแต่งตามได้นะ ถ้าเพื่อนอยากรู้นะคะว่าลุคนี้จะมัดใจโอปป้าได้หรือเปล่าเนี่ยและง่ายแค่ไหน เราไปเริ่มกันเลยค่ะ จะเอ๋กลับมาหน้าสดกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะการแต่งหน้าเนี่ยแอมจะเลือกลงอะไรที่บางเบานะคะแล้วก็ให้รู้สึกสบายผิวนั่นเองนะ ซึ่งจะเลือกเป็นนี่เลย Soul Skin Mineral Air CC Cushion นั่นเองนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดมานะ tap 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 นะคะ แล้วก็แตะไปนะ เดี๋ยวจะทาให้ดูข้างนึงก่อนนะคะ ซึ่งเบอร์ที่แอมใช้เนี่ยเป็นเบอร์ 21 นะ เขาจะให้ความบางเบาเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกหนักหน้านะ รวมถึงเขาจะมีน้ำแร่ผสมอยู่ด้วยนะคะทำให้รู้สึกว่าสบายผิวเนาะอะลงหน้าแล้วก็ลงคอนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ข้างที่ทาแล้วกับยังไม่ได้ทานะ ก็จะทาอีกข้างหนึ่งนะคะ ตอนแรกเนี่ยอาจจะขาวไปหน่อยนะ แต่ว่าอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ จะค่อยๆ กลืนไปกับผิวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเป็น CC Cushion ที่มีสารกันแดด SPF 50 PA บวกบวกนะ ซึ่งถือว่าสูงนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้ครีมกันแดดทับลงไปก็ได้นะ เพราะว่าเขากันแดดสูงอยู่แล้วนะคะอ่ะโอเค หลังจากที่ลง CC Cushion เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาต่อกันที่การ contour นะ ซึ่งเขาทำมาน่ารักมากๆนะคะ เป็นนี่เลยตลับเล็กแบบนี้นะคะของ Soul Skin เช่นกันนะ ซึ่งเปิดออกมานะคะ เขาจะเป็น shading แบบเนื้อ cushion เองนะคะ ซึ่งใช้งานง่ายมากๆนะ แอมก็จะเฉดนะคะ บริเวณกรอบหน้านะ ให้หน้าเราดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ซึ่งเนื้อเขาค่อนข้างที่จะบางเบานะ แล้วก็จะออกไปทางโทนแบบน้ำตาลเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนผิวขาวหรือผิวแทนก็ใช้ได้นะ แล้วก็จะมาต่อกันที่การไฮไลท์นะคะ ซึ่งเป็นตัว cushion เหมือนกันนะ เขามีทั้ง blush shading แล้วก็ไฮไลท์นะคะ ก็จะเป็นสีที่แบบขาวขึ้นมาหน่อยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแอมจะใช้บริเวณใต้ตานะคะสองข้างเนาะ ซึ่งการที่เราใช้ cushion ลงเนี่ยเขาจะบางเบากว่าการใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ตกร่องระหว่างวันนะ หลังจากได้แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาใช้ blush นะ ซึ่งเป็นแบบ cushion เหมือนกันนะ สีเขาทำมาน่ารักมากๆนะ แอมชอบมากเลย tap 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 ไปค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะคะ เพราะอยากได้แบบสไตล์เกาหลีนะ การที่เราทา blush สูงเนี่ยจะทำให้หน้าเราดูเด็กลงด้วยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแอมจะเลือกใช้เป็นแป้งฝุ่นนะ เพราะว่าอยากได้หน้าที่ค่อนข้างดูบางนะคะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ก็ใช้ของ Soul Skin เช่นกันนะคะ ตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นนะ มาต่อกันที่งานคิ้วนะคะ จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะของเมลินดา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเขียนเกาหลีเราจะเขียนแบบตรงก็ได้นะคะ แต่ว่าหน้าของแอมเนี่ยค่อนข้างกลม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขียนตรงหน้ามันก็จะดูกลมกว่าเดิมนะคะ แอมก็อาจจะแบบเขียนให้เข้ากับรูปหน้าของแอมนะ พอเขียนคิ้วเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแอมก็จะมาต่อด้วยอายแชโดว์นะคะใช้ของ So Skin เช่นกัน ตัวนี้เขาจะเป็นอายแชโดว์ที่แบบเป็นลักษณะมี2สีในแท่งเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังหัดแต่งหน้านะคะหรือว่าคนที่ต้องการอะไรแบบรวดเร็วทันใจนะคะแล้วก็ง่ายๆเนาะวันนี้เราจะแต่งหน้าเกาหลีกันนะก็เลยอยากแต่งไปในโทนชมพูนะคะอ่ะก็วางทาบไปที่ตานะคะแล้วถูไปถูมานะแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยนะคะด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นสีเข้มด้านบนจะเป็นสีอ่อนนะซึ่งง่ายต่อการใช้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเห็นปะง่ายมากซึ่งมือใหม่เนี่ยก็สามารถแต่งได้ง่ายมากๆนะแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยเกลี่ยนะคะแค่นี้เองนะก็จะใช้อันนี้เนี่ยแหละทานะบริเวณใต้ตานิดนึงนะคะให้มันแบบดูน่ารักหน่อยนะเป็นสีชมพูเช่นกันนะคะทาไปเลย แล้วก็อายแชโดว์ตัวนี้เนี่ยเขาจะออกไปในทางแบบสีชมพูแบบมี shimmer เล็กๆนะคะเพราะฉะนั้นเอามาแตะหน้าแก้มก็ได้เช่นกันนะคะก็แตะนิดนึงนะ ปัดมาสคาร่าได้เลยนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นอายแชโดว์สีขาวนะซึ่งตัวนี้ก็มี2สีเหมือนกันนะคะเป็นขาวชมพูนะแอมจะเอาสีขาวนะคะมาแตะนะบริเวณหัวตานะคะเพื่อให้ตาเนี่ยดูโตมากขึ้นนะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะก็มาต่อกันที่ปากนะคะซึ่งจะใช้เป็นลิปสติกนะแบบ2สีเหมือนกันซึ่งสีที่แอมใช้นะสีสวยมากๆนะก็จะทาไปด้านในนะคะอย่างนี้นะ ก็ทาไปนะคะด้านในเนี่ยเขาจะออกเป็นสีเข้มนะแล้วก็ด้านนอกจะเป็นสีอ่อนนะคะซึ่งเราไม่ต้องใช้2แท่งนะคือใช้แท่งเดียวก็จบเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปติดขนตาปลอมนะคะแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ไปทำผมแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาจ้า หลังจากนี้ไปทำผมมานะคะก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะเป็นลุคเกาหลีที่แบบง่ายๆออกไปทางโทนชมพูนั่นเองนะคะถ้าเพื่อนอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะก็ลองคอมเมนต์ลงมาคุยกันเลยนะคะตอนนี้เนี่ยแอมมี Facebook Fanpage แล้วนะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup_amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย